เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนโมติว่าขนาด สามร้อยสามสิบห้าซีซี คนไข้เคสนี้นะคะ ผ่านการให้นมบุตรมา เนื้อนมฝ่อนะคะ เนินหน้าอกหายไป มีความหย่อนคล้อยจากการให้นมบุตรหลังทำทันทีนะคะ เนินหน้าอกของคนไข้กลับมาอวบอิ่มอีกครั้ง นมมีความชิด มีความกระชับ กลับมามีเต้านมที่กลมสวย แต่ไม่เป็นบล็อก เคสนี้ใช้เป็นเทคนิค Duo Plane เย็บกระชับกล้ามเนื้อ พร้อมกับ fix บาดแผลกับราวนมให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น ลดการเสียดสีบาดแผล เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดน ไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอเดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือนสิบล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ